มาต่อกันที่วิถีทั่วไทยกันบ้างครับ วันนี้จะพาผู้ชมไปเรียนรู้วิถีชีวิตครับของชาวตำบลภูฟ้าอยู่ที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน เป็นวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายครับที่สำคัญจะตามชาวบ้านที่นั่นไปหาปลาชนิดหนึ่งครับ ซึ่งหาได้ในช่วงหน้าฝนชาวบ้านเรียกกันว่าปลามันนะครับ ซึ่งจะหาได้ในช่วงก่อนถึงฤดูวางไข่ด้วยครับ ติดตามครับกับคุณสมสารเอี่ยมศิลป์อยู่ที่จังหวัดน่านครับ
คุณสันตคุณคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมกำลังตามชาวบ้านผาสุกในตำบลภูฟ้าอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน จะลงน้ำครับ วันนี้เราจะลงน้ำไปหาปลามัน ซึ่งเป็นปลาเฉพาะถิ่นที่ชาวบ้านเขาบอกว่ามันจะมีกินในช่วงที่ก่อนจะวางไข่ไม่เกิน2 เดือน ผมก็ยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวตามผมไปดูครับว่าหน้าตาปลามันน่ะมันเป็นยังไงครับ
การเดินทางของผมในวันนี้ เราจะต้องลงแพข้ามแม่น้ำว้า โดยมีจุดหมายขึ้นไปยังพื้นที่ป่าต้นน้ำที่ไม่ห่างจากหมู่บ้านผาสุกมากนัก
คุณผู้ชมครับการเดินทางของผมตอนนี้นะฮะผมจะต้องนั่งแพตัวนี้ ย้อนน้ำขึ้นไป ซึ่ง จุดที่เราจะไปวันนี้มันมีทั้งน้ำมังหรือน้ำว้า จุดที่เราจะได้ปลามันแต่คุยกับชาวบ้านเขาแล้วคร่าวๆนะครับ จุดที่จะได้น่าจะเป็น น้ำว้า
พี่พลพี่แมวและกลุ่มชาวบ้านบอกกับผมว่า ช่วงต้นฤดูฝนแบบนี้ ชาวบ้านจะลงน้ำทอดแห ใช้สวิงและมองจับปลามันก่อนจะถึงฤดูการวางไข่ครับ
อันนี้นี่เป็นปลามันใช่ไหมพี่ จะวางอย่างนี้ แสดงว่าปลามันมาอยู่ตามหิน ใต้ซอกหินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่ นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นวิถีชีวิตที่บ้านที่นี่นี่คืออุปกรณ์หาปลาที่เขาเรียกว่าเป็นการตกมองฮะ ลักษณะก็เป็นมีคันเบ็ด แล้วเอามองตะข่ายตาเล็กๆ เอาปลายไม้เกี่ยวข้างหนึ่งแล้วดึง อาจจะใช้มือหรือจะมัดอย่างนี้ก็ได้ครับ อย่างนี้ เป็นวิถีชีวิตที่บ้านในละแวกนี้ฮะในตำบลบ่อเกลือภูฟ้าในอำเภอบ่อเกลือ หลายๆตำบลจะใช้วิธีแบบนี้หาปลาถ้าบอกว่าหาปลาด้วยมองจะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นวิธีแบบนี้ผมตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นการขึงมองไม่ใช่ จะเป็นการตกมองใช้เหมือนเบ็ด
แต่ปัญหาของเราในวันนี้คือน้ำที่ขุ่นแดงจึงทำให้การหาปลาด้วยวิธีตกมองจะมองเห็นตัวปลาค่อนข้างยากครับ ชาวบ้านจะต้องสุ่มหาปลาด้วยการทอดแหและใช้สวิง แต่ถ้าเป็นช่วงเดือนเมษายนน้ำจะใสครับจะทำให้การตกมองจะได้ปลาได้ง่ายกว่าในวันนี้อีกครับ
อันดับแรกที่เราหากินง่ายๆก็คือการตกมองที่แบบวิถีชีวิตชาวบ้านทำกันนะการตกมองหาปลามัน ซึ่งเราจะหา ช่วงต้นเดือน เริ่มแต่ พฤษภา
พฤษภา
จนถึงปลายมิถุนาครับ
ไปมิถุนา
หลังจากนั้นปลาก็จะเริ่มขึ้นไปวางไข่
วางไข่แล้วไอ้วิธีการตกมองมันมีวิธีทำไงพี่ผมเห็นเหมือนจะง่ายๆแต่ไม่ง่ายนะ
การตกมองนะครับก็มีบางคนแล้วแต่ถนัดขวาถนัดซ้ายนะเนี่ยสมมติว่าเราเห็นก้อนหินอย่างนี้แบบนี้ใช่ไหมวางพาดลงไปแล้วก็เดินขยับนิดนึงแล้วก็ใช้เท้า
อ่า
แหย่ก้อนหินเหยียบก้อนหิน เพื่อไล่ปลาออกจากก้อนหินไป
อ๋อไม่
ตามหลักแล้วปลามัน ชนิดนี้ก็จะอยู่ใต้ซอกหินอยู่แล้วเพราะว่ามันจะไม่วิ่งแล่นเหมือนปลาชนิดอื่น
ส่วนอาหารพื้นบ้านพี่แมวกับกลุ่มแม่บ้านผาสุกจะหลามปลามันให้ผมได้ลองชิมครับวิธีทำก็ง่ายๆครับเพียงแค่เอากระบอกไม้ไผ่ที่จะหลามใส่เครื่องแกงลงไปครับจะมีพริกสดตะไคร้หอมแดงกระเทียมใส่ปลามันที่ล้างสะอาดแล้วลงไปทั้งตัวใส่เกลือและใส่ผักแก้มแกว้ซึ่งเป็นผักเฉพาะถิ่นที่จะหาได้จากในละแวกนั้นครับ
ได้ปลาขึ้นมาจากน้ำเนาะเฮาได้มาแล้วได้สดๆเฮาก็จะมาคัดมาล้างมาใส่ก่อน แล้วก็เตรียมเครื่องเพื่อที่จะเฮาเอาไปลาม
เตรียมเครื่องมันมีอะไรบ้าง
หรือว่าถ้า เตรียมเครื่องก็มีสะไคร้ มีพริกมีหอม มี ข่ามีขมิ้น มีพริกมีเกลือเครื่องปรุงตามที่เฮามีเนาะที่เฮาเอามาต้อยตามที่เฮามีเพื่อที่เฮาจะเอามาใส่ที่ว่าเฮาจะเอามาลาม
พอของเราครบแล้วเราต้องเริ่มใส่อะไรยังไงก่อนพี่
ของเฮาครบ เฮาก็ใส่ถ้าเฮาถนัดผสมเลยเฮาก็ผสมแล้วก็ตักใส่บั้งแต่ถ้าเฮาบ่ถนัดอีกก็เฮาก็ใส่ทีละอย่างก็ได้
มีอะไรบ้างพี่เริ่มเล่านะเริ่มใส่ตั้งแต่แรกเลยมีอะไร
ก็ เริ่มที่แรกเฮาก็ใส่พริกเนาะใส่พริกใส่สะไคร้ใส่ขมิ้น ใส่หอมใส่เครื่องปรุงใส่ในบั้งใส่ทีละอย่างก็ได้ แล้วก็สุดท้ายก็คือเฮาก็เอาปลา ล้างเสร็จแล้วเฮาก็เอามาใส่
ชาวบ้านเล่าว่าตลอดทั้งปีเราจะพบเห็นปลามันได้ตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงเดือนมิถุนายนและหลังจากนั้นปลาชนิดนี้จะว่ายทวนน้ำขึ้นไปวางไข่ในนาข้าวแล้วเราจะไม่พบเห็นปลามันอีกเลยครับ
คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับเป็น วิถีชีวิตของชาวบ้านผาสุก ที่ตำบลภูฟ้าอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านครับ วันนี้นะฮะพอเรามาหาปลามันกันแล้ว ชาวบ้านเขาทำกินกันง่ายๆครับทำกันกินกันข้างน้ำโดยใช้วิธีการหลาม ซึ่ง เครื่องปรุงเขาก็ไม่เยอะนะฮะเขาแค่มีแค่พริกกระเทียม หอมแดง ตะไคร้ขมิ้นแค่นั้นเองพริกสด เกลือแค่นั้นเอง แล้วมันก็ออกมาเป็นอย่างนี้ครับซึ่งตัวรสชาติปลามันเนี่ย พอผมเคี้ยวเข้าไปเขาบอกว่าถ้าเทคนิคกินให้อร่อยปลาชนิดนี้นะฮะ ต้องกินกับขี้ ถูกไหมพี่ต้องกินกับขี้ด้วยเพราะมันจะขมจะตัดกับตัวเนื้อปลาที่มันหวาน แล้วราคาขายนี่ยังไม่ธรรมดานะครับชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่าเป็นปลา น้ำจืดแถละแวกนี้ที่ขายแพงที่สุด เขาบอกว่าเคยขายได้ถึงกิโล250 บาท ถ้าคุณผู้ชมอยากจะลองผมต้องมาช่วงที่นี่ครับต้องมาที่บ้านผาสุก หมู่ 3 ตำบลภูฟ้าอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านครับ